K Payroll Benefits นะครับก็คือสิทธิประโยชน์ที่ทางธนาคารกสิกรไทยนะครับ ได้มอบให้กับลูกค้าผู้ที่มีบัญชีเงินเดือนผ่านทางธนาคารกสิกรไทยครับ
อ๋อ
ในชีวิตการทำงานของเราเนี่ย
ครับ
สิ่งที่สำคัญที่สุดเนี่ยนะครับก็คือเราต้องทุ่มเทตั้งใจทำงาน
อืม
นะครับแล้วก็ทำงานอย่างมืออาชีพนะฮะ
อืม
อีกอันหนึ่งนะครับก็คือว่าต้องซื่อตรงต่อหน้าที่และองค์กรนะครับมีจริยธรรมเนี่ยอันนี้เป็นเรื่องสำคัญ
ครับ ครับ การมีพันธมิตรนี่สำคัญในทุกๆช่วงอายุเราเลยนะ รวมไปถึงช่วงอายุที่ทำธุรกิจด้วย
ใช่ เราจะทำโปรโมชั่นร่วมกันได้อย่างไร
ครับ
ทำยังไงจะให้ทั้งเขามียอดขายที่ดีขึ้นยอดเช่าที่ดีขึ้นในขณะเดียวกันทางแบงก์เองนะครับ
อืม
ก็สามารถขาย Product ของเราได้มากขึ้นถ้าเผื่อ ยังจำกันได้นะครับสำหรับแฟนบอลรุ่นเก่าๆเนี่ยครับจะนึกถึงคันโตนา
ครับ ฮะ
เห็นกันเกิดมาว่า
ครับ
พี่แก่ชอบไปขับรถโดยเฉพาะที่ประเทศนิวซีแลนด์เป็นพิเศษทำไมถึงต้องเป็นนิวซีแลนด์นะพี่อย่างแรกก่อนเลย
ก็คือ
อ่า สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
นะพบกับเราสามหนุ่มอีกแล้วนะ <laughs> ครับ
ครับสามหนุ่มครับ
นะครับเป็นตอนที่2ครับคุณผู้ชมครับของรายการ Friday Special นะครับที่เรามีแขกรับเชิญมานั่งอยู่กับเราในวันนี้นะครับเป็นตอนที่2นะครับในการที่เราคุยกับพี่แก่ของเรา
พี่แก่จาก
ครับ
คุณ
กสิกรไทย
ครับ
ครับ
<laughs> ใช่พี่แก่ของเราคุณปรเมศวร์ พรหมบุรีนะครับจากธนาคารกสิกรไทยจำกัดมหาชนนะฮะพี่ขุมครับ
ครับ
ในฐานะนักธุรกิจนะครับ
ครับ
การทำธุรกิจอย่างโดดเดี่ยวกับการทำธุรกิจแบบมีพันธมิตรมันจะมีข้อแตกต่างกันเยอะไหมครับพี่ขุม
ในมุมมองผมเองนะครับโอ้โหการมีพันธมิตรนี่สำคัญในทุกๆช่วงอายุเราเลยนะ
ฮะ
รวมไปถึงช่วงอายุที่ทำธุรกิจด้วย
ใช่
อืม
ผมเองเนี่ย หลายๆช่วง เวลาในการทำธุรกิจที่ตกที่นั่งลำบาก
อืม
พันธมิตรเป็นส่วนหนึ่ง
ครับ
ครับ
อาจจะไม่ใช่ทั้งหมดนะครับแต่ก็เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้เรารอดมาได้
ฮะ
อืม
เดี๋ยวต้องมาถามพี่แก่กันดู
พี่แก่นอกเหนือจากจะรับผิดชอบดูแล K Payroll Benefit แล้วเนี่ย
ครับ
ยังต้องดูแลพันธมิตรต่างๆของธนาคารด้วยเหรอครับพี่แก่
ครับ
ครับ
ก็สำหรับหน้าที่หนึ่งของฝ่ายพัฒนาธุรกิจลูกค้าบุคคล
ครับ
ครับ
ต้องเรียกว่าเป็นงานหลักเลย
ครับ
อืม
นะครับซึ่งเราเรียกทีมนี้ว่าทีม Retail Business Development
ทำหน้าที่
ครับ
ฮะ
อะไรครับ
ซึ่งทางทีม Retail Business Development เนี่ยนะครับ ก็จะทำโปรเจกต์ต่างๆเนี่ย
อืม
ร่วมกับทางพันธมิตรธุรกิจนะครับซึ่งเรามีพันธมิตรธุรกิจนะครับเยอะมากเลย
ครับ
แต่ในทุกอุตสาหกรรม
นะครับ ในทุกอุตสาหกรรมเลยครับ
รถเช่ามีด้วยไหม
รถเช่ามีไหมพี่
มีธุรกิจบริการเนี่ยต้องมีอยู่แล้วนะครับ
<laughs> แล้วตัวแทนจำหน่าย Mercedes Benz มีไหมพี่
มีครับมีเหมือนกันนะครับค่ายรถ
<laughs> มีครับ ผมล้อเล่นครับจริงๆจริงๆทราบมาครับว่าพี่แก่เองก็ในกสิกรไทยเองก็มีบัตร Mercedes Benz Credit Card อยู่
ใช่ครับ
บัตรเครดิตร่วม
ใช่เอาเครดิตร่วมครับมีโปรโมชั่นเยอะแยะเลย
บัตรเครดิตร่วมกับ Mercedes ประเทศไทย
ครับ
ครับ
อย่างธุรกิจรถเช่าอย่างเงี้ย
ครับ
ครับ
ธนาคารจะจับเป็นพันธมิตรธุรกิจกับอุตสาหกรรมประเภทไหนยังไงได้บ้างครับพี่แก
ก็สำหรับธุรกิจรถเช่าเนี่ยนะครับเรา
ตัวอย่างง่ายๆใกล้ตัวเลยเนี่ย
เอาเห็นชัดๆเลยนะครับก็คือว่าอย่างแรกเนี่ยนะครับเราก็คงคุยกับทางบริษัทรถเช่านะครับว่าเราจะทำโปรโมชั่นร่วมกันได้อย่างไร
ครับ
ครับ
อืม
ทำยังไงจะให้ทั้งเขามียอดขายที่ดีขึ้นยอดเช่าที่ดีขึ้นในขณะเดียวกันทางแบงก์เองนะครับก็สามารถขาย
อืม อืม
Product ของเราได้มากขึ้นอย่างเช่นเอาธุรกิจรถเช่าเนี่ยมาทำโปรโมชั่นร่วมกับทาง
ครับ
บัตรเครดิตนะครับหรือแม้กระ
อืม เช่ารถจ่ายด้วยบัตรเครดิตกสิกรไทยได้โปรโมชั่นพิเศษ
ใช่ ใช่ครับนะครับหรือว่า
อืม
ทางธนาคารกสิกรไทยเนี่ยมี ลูกค้าที่เป็นมนุษย์เงินเดือนนะครับ
ครับ
1.8 ล้านราย1,800,000 คนเนี่ยนะครับก็จะมีกลุ่มผู้บริหารเนี่ยครับเดินทางบ่อยๆ
ครับ อืม
เขาจะได้สิทธิประโยชน์อะไรจากรถเช่าเป็นพิเศษบ้างนะครับ
ถ้ามาเช่ารถกับทางไทยเลน
ใช่ครับ
โอ
ผมมีประสบกา
นะฮะ
้
รณ์เลยนะครับเนี่ย
ครับผมฮะ
เพราะธุรกิจรถเช่าเป็นหนึ่ง
ประสบการณ์ตรงเลยใช่ไหม
ครับ
ในธุรกิจผมอยู่เหมือนกัน
ครับ
เออ
ได้จับมือกับทางกสิกรไทย
ครับเป็นไงบ้างฮะ
ครับ
ผมว่าจริงๆแล้วอย่างที่ทางพี่ยุทธนากับพี่แก่พูดมาว่าพันธมิตรมีส่วนสำคัญเนี่ยอย่างน้อยเนี่ยถ้าผมจับมือกับพันธมิตรที่มีความแข็งแรง
ครับ
ครับ
สินค้าผม ก็จะผ่านมือพันธมิตรลูกค้าในกลุ่มพันธมิตรผมด้วย
อืมก็จะกว้างขึ้นใช่ไหม
ใช่
กว้างขึ้นและบนความมีศักยภาพของพันธมิตรส่งเสริมการขายแน่นอนกับเรา
ครับ
อืม
เพราะฉะนั้นหลายๆหลายๆอย่างที่เราจับมือกับพันธมิตรไม่ว่าจะเป็นธนาคาร
ครับ
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นโรงแรมไม่ว่าจะเป็นหน่วยงานราชการโอ้โห
อืม
ครับ
ส่งเสริมนะครับ
ครับผม
ฮะ ฮะ
คืออยากจะแนะนำท่านผู้ชมกับพวกเรากันเองว่า
ครับ
เวลาเรามีพันธมิตรดีๆเนี่ยถ้าเราได้ผลประโยชน์ร่วมกันทั้งคู่แล้ว
ครับ
ผมว่ามันเหมือนสองแรงบวก
ใช่
อ่า
สองแรงบวกคือแหมถ้าพี่แก่มีบัญชีต้อง1,800,000บัญชี
ครับ
ผมก็มีลูกค้ามีรถอยู่
เออ
8,000 คันมีสาขาอยู่มาจับมือกัน
ครับ
อืม
ลูกค้าคนใช้รถผมก็ได้สิทธิประโยชน์ด้วย
ครับ
ครับ
ใช้ผ่านบัตรจับโปรโมชั่นกับทางกสิกรไทยผมก็ได้ส่วนลดพิเศษด้วย
ครับรวมถึงว่านะครับ
อืม ครับ
นอกจากผมมีลูกค้าที่มีบัญชีเงินเดือนผ่านธนาคารกสิกรไทย1,800,000 รายผมมี พันธมิตรธุรกิจเนี่ยนะครับอีกเป็นร้อยที่
ที่เป็นองค์กรธุรกิจ
ใช่แล้วก็อันเนี้ยอย่างเช่นธุรกิจรถเช่าอ่ะอยากจะทำอะไรกับพันธมิตรผมบ้างไหมนะครับอย่างเช่นโรงพยาบาลอะไรอย่างเงี้ย
อย่างเช่นบริษัท
หา
อ่าฮะ
หาคู่
คู่ให้แนะนำให้
ครับ
โรงพยาบาล
รู้จักกัน
ครับ
อาจจะต้องการรถไปใช้สำหรับผู้บริหารใช้สำหรับเรื่องของกิจกรรมต่างๆของโรงพยาบาลก็อาจจะมาดีลรถเช่าจากไทยเลนก็ได้
ครับ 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 ครับ
โอ้โหทีนี้1+1ไม่ใช่แค่2นะฮะ
ฮะ ใช่ครับ
ใช่ใช่
โอ้เป็นร้อยนะฮะ
ใช่
เหมือนสร้างเครือข่ายนะครับเหมือนสร้างเครือข่าย
สำหรับมูลค่าเพิ่มที่เกิดขึ้น นะฮะ
เดิมทีนะครับที่เราพูดว่า
ครับ
win win ตอนนี้เราต้องพูดว่า win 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 หลาย win เลย
Win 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 win
5 win 6 win
win win win
ใช่นะฮะ
นะครับเอ๊ะแล้วทำให้เรารู้ว่าตกลงแล้วเนี่ยนี่คืออีกบทบาทหนึ่งของธนาคารด้วยใช่ไหมครับในการเอาพันธมิตรธุรกิจเนี่ยมาจับคู่กันมา
ใช่ครับ
match กันเนี่ยนะครับ
ใช่ครับผมครับ
อันนี้เป็นข้อดีของการที่เราทำธุรกิจหรือว่าเป็นพันธมิตรกับแบงค์ด้วยไหมครับพี่แก่
ใช่ครับ เพราะว่าการที่ เราเป็นพันธมิตรกับแบงก์เนี่ยนะครับจะทำให้สำหรับธุรกิจเองเนี่ยอย่างแรกเลยเนี่ยทำให้ตลาดกว้างขึ้น
ครับ อืม ครับ
นะฮะอันที่สองเนี่ยนะครับเนื่องจากว่าการทำธุรกิจเนี่ยสิ่งที่สำคัญเนี่ยนะฮะก็คงเห็นแล้วล่ะว่าในเรื่องของ การชำระค่าบริการชำระค่าสินค้าเนี่ยอันเนี้ยแบงก์เป็นตัวกลางนะครับซึ่งแบงก์เองเนี่ยสามารถอำนวยความสะดวกในวิธีการชำระเงินในรูปแบบต่างๆได้
ครับ อ่า เอ๊ะพี่ขุมครับในฐานะที่ทำธุรกิจรถเช่านะฮะอย่างของไทยเลนอาคาเนี่ยก็มีลูกค้าองค์กรมากมาย
ครับ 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 ครับ
การที่มีลูกค้าองค์กรยกตัวอย่างเช่นอย่างกสิกรเนี่ย
ครับ ครับ
ครับ
นะครับมาใช้บริการรถเช่าของไทยเลนมาเช่าใช้แล้วดีเช่าแล้วพอใจในบริการต่างๆที่ไทยเลนมอบให้นี่ถือว่าเป็นเครดิตหนึ่งที่เราได้จากแบงค์ด้วยไหมฮะ
ผมว่าใช่เลยนะครับเพราะจริงๆแล้วเนี่ยทางเรื่องของการทำการตลาด ในนั้นเคยอ่านบทความอยู่บทความหนึ่ง
ครับ
เขาบอกว่าการทำการตลาดที่ได้ผลที่สุดคือการทำการตลาดผ่านปากต่อปาก
โดยเฉพาะปากของลูกค้าเราอะครับ
แต่เราไม่ใช่ mouth to mouth นะคุณยุทธพี่ยุทธปากต่อปากหมายความลูกค้าแนะนำกัน
ไม่ใช่พี่บรรจุกันนะครับเดี๋ยวตัดไม่ทัน
ไม่ใช่ไม่ใช่ นะครับ เพราะฉะนั้นจริงๆแล้วเนี่ยปากต่อปากก็คือมีคนบอกว่าของเขาดีจริงๆนะรายการที่
ครับ
พี่ยุทธเนี่ยฟัง Money Plus ฟังแล้วดีจริงๆนะครับเช่ารถแล้วรถเขาดีจริงๆ
ใช่รถไทยเลนน่ะดีจริงๆ
กสิกรไทยบัตรเครดิตเขาโอ้โหโปรโมชั่นเยอะแยะผมว่าอันเนี้ยคือการสร้างแบบแทบจะหวังผลได้สูงกว่าช่องทางอื่น
จากประสบการณ์ตรง
ประสบการณ์ตรงได้
ครับ
ผลจากความเชื่อผ่านพันธมิตรของเราแนะนำเราให้รู้จักกับคู่ค้าของเขา
ครับ ครับ
ได้ประโยชน์จริงๆครับอยากให้ท่านผู้ชมกับ
ครับ ครับ
ทางยุทธนาลองเก็บประเด็นนี้ไว้ดูนะครับ
ครับ
ครับ
ครับครับ
ครับ แหมกำลังคุยกันสนุกเลยนะฮะ
ครับ
ส่งสัญญาณแล้วคงต้องพักแล้วล่ะครับ
ครับ
ครับผม
แต่ว่ากลับมาเบรกหน้าเนี่ยอย่าเพิ่งลุกไปไหนครับคุณผู้ชมครับเพราะว่าพี่แก่ของเราเนี่ยนะครับเดี๋ยวจะมีอีกลุคหนึ่งครับเดี๋ยวจะมีอีกประสบการณ์หนึ่งที่ว่ากันว่าไม่เคยเปิดเผยที่ไหนมาก่อนนะฮะในช่วงหน้าของรายการ
ครับ ครับครับ
Friday Special หลังจากเราพักกันครู่เดียวครับ
คำถามร่วมสนุกนะคะ ถามว่าคุณปรเมศวร์ พรหมบุรี ชอบขับรถเที่ยวที่ประเทศใดนะคะ ระหว่างข้อที่ 1 ค่ะ ประเทศนิวซีแลนด์ หรือข้อที่ 2 ประเทศสวิตเซอร์แลนด์ค่ะ ทราบคำตอบและส่ง SMS มาที่ 0830819585 ลุ้นรับกระบอกน้ำ Mercedes Benz 2 รางวัลค่ะ
อันนี้ถ้าเผื่อ ยังจำกันได้นะครับสำหรับแฟนบอลรุ่นเก่าๆเนี่ยครับจะนึกถึงคันโตนา
ครับ ฮะ
เห็นกันเกิดมาว่า
ครับ
พี่แก่ชอบไปขับรถโดยเฉพาะที่ประเทศนิวซีแลนด์เป็นพิเศษทำไมถึงต้องเป็นนิวซีแลนด์นะพี่อย่างแรกก่อนเลย
ก็คือ
กลับเข้าสู่ช่วงสุดท้ายแล้วนะครับของ Friday Special นะครับผมยังอยู่กับพี่ขุมนะครับและแขกรับเชิญคนพิเศษในค่ำคืนวันนี้ของเรานะครับพี่แก่
ครับ
คุณปรเมศวร์ พรหมบุรีจากธนาคารกสิกรไทยจำกัดมหาชนนะครับ
ครับ
ครับ
เอ๊ะพี่ขุมฮะที่เราอยู่นี่คือโชว์รูม
ครับ
Star Flag นะครับซึ่งเป็นโชว์รูมว่ากันว่าเป็นโชว์รูมต้นแบบของ
ครับ
Mercedes Benz เลยนะฮะ
ครับ
เอ๊ะมีรถจอดให้ชมกันเยอะขนาดนี้เนี่ย คนมาเนี่ยเลือกไม่ถูกเลยนะ
ใช่ครับจริงๆเราได้แต่งตั้งให้เป็น flagship ในความหมายก็คือเป็นสาขาสัญลักษณ์หรือเป็นผู้แทนจำหน่ายที่เป็นสาขาสัญลักษณ์ของ
อืม
Mercedes-Benz ในประเทศไทย
ครับ
อันนี้ที่เรานั่งกันใช้สถานที่ผมนะครับ
ครับ
อ๋อ
ที่บ้านที่ Star Flag เราเนี่ย
บ้านพี่ขุมเขา
เป็นชั้น 2
ชั้นสองนะฮะ
ชั้น2 ครับเป็นที่โชว์รถ
ครับ
นะครับอาจจะดูรถเยอะไปหน่อยแต่จริงๆแล้วเราก็หมุนเวียนที่จะมีรุ่นใหม่ๆมาให้โชว์อยู่ตลอดเวลา
ฮะ ครับ
นะครับ
นะครับและแขกเรามาเนี่ยผมเชื่อว่ามีบางคนนอกจากมาคุยในรายการแล้วเนี่ยอาจจะแรงๆไว้เตรียมสอยก็ได้นะเห็นเมื่อ
เดี๋ยวเสร็จรายการ
กี้รูปหลายคันแล้วนะเนี่ย
นะเสร็จรายการเดี๋ยวต้องขายแก่สักคัน
ให้แขกแล้วกันนะ
ครับ
แต่ว่าก่อนอื่นนะก่อนจะมาคุยเรื่องนี้กันไปพบกับคุณเบิร์ตแล้วเดี๋ยวกลับมาพบกับเรื่องราวของพี่แก่ของเราแขกพิเศษของเราในค่ำคืนวันนี้ครับ
ทำไมเราถึงไม่ควรขับรถเกินความเร็ว 120 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ ในความเร็ว 120 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเนี่ยถือว่าอันที่หนึ่งเลยเนี่ยถือว่าใกล้เคียงนะครับ หรือว่าในบางที่เนี่ยเป็นที่ที่กฎหมายกำหนด อันที่ 2 เมื่อมีอะไรเกิดขึ้นในถนนเนี่ยการแตะเบรกครั้งแรกของเราเนี่ยจะทำให้ความเร็วจาก 120 เนี่ยลงมาในช่วงพริบตาเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 101 นะครับ แล้วความเร็วระหว่าง 101 กับ 120 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเนี่ย มันต่างกันมากนะครับระยะเบรกที่เพิ่มขึ้นเนี่ยอยู่ประมาณสัก 30-40 เมตร ใน 30-40 เมตรเนี่ยในความเร็วที่เราแตะจาก 120 เมื่อเราเห็นเหตุการณ์บนถนนเห็นสถานการณ์บนถนนแตะเบรกปุ๊บเราลงมาอยู่ที่ประมาณ101ทำให้เรามีเวลาในการตัดสินใจที่จะหักหลีกอุปสรรคนั้นหรือว่าเบรกหรือว่าทำอะไรก็ตามที่จะตัดสินใจให้เรา safe และคนบนถนน safe ขึ้น เพราะฉะนั้นเนี่ยในความเร็ว 120 กิโลเมตรต่อชั่วโมงผมว่าเราไปถึงที่หมายอย่างปลอดภัย เมื่อมีเหตุการณ์ไม่คาดฝันเกิดขึ้นนะครับเราสามารถที่จะ หยุดชะลอและพิจารณากับสถานการณ์นั้นมีเวลาเพิ่มขึ้นนะครับแล้วก็สามารถที่จะทำให้เราขับขี่ผ่านพ้นอุปสรรคเหล่านั้นไปด้วยความปลอดภัยมากขึ้นครับ
กลับเข้าสู่นะครับ Friday Special ครับ หลังจากฟังคุณเบิร์ดนะครับอ้าวเราเปลี่ยนชุดกันแล้วเหรอเนี่ย
ครับ
แล้วอะไรทีมไหนกันบ้างครับเนี่ย
ผมบาเยิร์นครับบาเยิร์นมิวนิกเยอรมันครับเยอรมัน
อ๋อบาเยิร์นมิวนิก ทีมชั้นนำของนะครับเยอรมัน
ครับ
นะฮะและนี่แมนยูยุคไหนครับเนี่ย
แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด อันนี้ถ้าเผื่อ ยังจำกันได้นะครับสำหรับแฟนบอลรุ่นเก่าๆเนี่ยครับจะนึกถึงคันโตนา
ครับ ฮะ อ๋อ
เอริกคันโตนา
โอ้คิงคันโต้
ใช่
ใช่ไหมฮะเอ๊ะแล้วเดี๋ยวนะฮะมันจะมีช่วงหนึ่งที่คันโตน่าเขาบู๊อ่ะใช่ชุดนี้เปล่า
ใช่ นี่แหละครับชุดนี้แหละครับที่เขาเรียกว่ากังฟูคิกที่เซลเฮิร์สพาร์ค
โอ้โหนะครับ
กระโดดถีบแฟนบอลปากไม่ดี
อันนี้ท่านแฟนผีทั้งคู่เลยนะครับเนี่ย
เอานะอ๋อแต่นี่คลาสสิกนะฮะนี่คลาสสิกเลยใช่ไหมฮะ
ฮะ
อ๋อพี่แก่นี่เป็นแฟนผี
ใช่ครับ
นะฮะมีอะไรถึงได้ชื่นชอบแฟนผีฮะ
แหม
ทำไมถึงเป็นแฟนแมนยูครับเนี่ย
ก็ คงตั้งแต่สมัยเด็กๆอะฮะดูฟุตบอลนัดแรกเลยนะครับตอนนั้นเนี่ยที่ดูเนี่ยก็คือว่า
ฮะ
แมตช์นั้นเนี่ยจอร์จเบสยิงคนเดียว6 ลูกอะเป็น
โอ้จอร์จเบส
อืม
นี่
แมตช์แรกในชีวิตที่ผมดูฟุตบอลอะ
ระดับตำนานของแมนเชสเตอร์
เลยชอบแมนยูเลย
โอ้ชอบ
ยูไนเต็ดนะ
ชอบแมนยูเลย
แมนยูเลยครับ
ฮะ ก่อนจะคุยเรื่องฟุตบอลครับคุณผู้ชมครับนะฮะแขกรับเชิญพิเศษของเราค่ำคืนวันนี้พี่แก่ของเราเนี่ยมีไลฟ์สไตล์ที่ต้องบอกว่า ไม่เหมือนใครเช่นเดียวกัน เพราะว่าเป็นคนชื่นชอบขับรถ โดยเฉพาะการไปขับรถเที่ยวยังต่างประเทศใช่ไหมฮะ
ครับครับ
ครับ
ใช่ไหมพี่แก
ครับใช่
นะฮะ
ทำไมถึงต้องเป็นนิวซีแลนด์ครับพี่อย่างแรกก่อนเลย
ก็คือ
อ่า
ที่นิวซีแลนด์เนี่ยนะครับต้องบอกว่าเป็นประเทศที่สวยมากเลยนะฮะสวยงามมากนะครับ
ครับ เป็นฉากในการถ่ายทำภาพยนตร์หลายต่อหลายเรื่อง
ใช่
ใช่
ดังที่สุดก็คือ Lord of the Ring
แล้ว
อืม
ก็ฮอบบิทนะครับล่าสุดก็ใช่
อ่า นะครับก็ประเทศเขาสวยงามนะครับแล้วก็คนเนี่ย friendly มาก
อืม
นะครับแล้วก็ระบบการท่องเที่ยวของเขาเนี่ยเป็น friendly กับ tourist มากเลย
อืม
นะครับเรียกว่าไม่ว่าจะเรื่องของ information ต่างๆการจองที่พักอะไรต่างๆเนี่ยอันเนี้ยผมว่า คนที่ไม่เคยไปต่างประเทศด้วยตัวเองเนี่ยนะครับสามารถไปทริปยาวๆที่โน่นได้อย่างสบายมากเวลาขับรถเนี่ยความปลอดภัยจะสูงมากนะครับ
ครับ
อืม
แม้กระทั่งนะครับขนาดไฮเวย์บางที่เนี่ยนะฮะสะพานของเขาเนี่ยนะฮะเราขับไปเนี่ยเลนที่สวนกันเนี่ยสะพานของเขากลับเป็นเลนเดียว
ครับ อืม
เวลาพอขับไปถึงสะพานพวกนี้เราต้องดูให้ดีนะครับว่า
ครับ
มีรถมาข้างหน้าหรือเปล่าถ้าเผื่อว่า มีรถมาข้างหน้าแล้วเป็นสิทธิ์ทางเขาเราต้องจอดรอให้เขาข้ามสะพานให้เสร็จก่อนเราถึงข้าม
ถ้ามีสัญญาณบอกไหมพี่
ไม่มีครับ
อ๋อแต่เราต้อง
ไม่มีเลยฮะ
อันนี้เป็นมารยาทใช่แล้ว
สังเกตเอง จำกัดความเร็วไหมพี่ที่นิวซีแลนด์
จำกัดความเร็วถ้าเผื่อเป็นไฮเวย์ไม่เกิน101นะครับ
อืม
อืม
แล้วก็ถ้าเผื่อว่าเป็นใน เขตชุมชนเนี่ยเขาจะบอกเลยว่าไม่เกิน50
ครับ
กิโลเมตรไม่เกิน40 กิโลเมตรเขาเนี่ยจะขึ้นป้ายให้เราเห็นเลยว่าตอนนี้เราขับมาด้วยความเร็วเท่าไหร่
อืม
อืม
นะแล้วเราจะได้ชะลอได้แต่ถ้าเผื่อไม่ชะลอนะครับ
ครับ
ticket อาจจะตามมาก็คือใบสั่งตามมา
ไม่สั่งตามมาด้วย
แล้วมันหักเงินใน credit card เราเลยนะ
อ่ะถ้าทั้งที่เราเป็นคนต่างประเทศนะพี่แล้วก็จะหักเรายังไงอะพี่
ใช่ ก็คือว่าตอนที่เราไปเช่ารถเนี่ยนะครับอันเนี้ยเราจะต้องรูดบัตรเครดิตก่อน
อืม
แล้วบัตรเครดิตในสัญญาเช่ารถเนี่ยจะระบุไว้เลยว่า
ครับ
ถ้าเผื่อเราทำผิดกฎจราจรนะครับเขาสามารถชาร์จเข้าไปในบัตรเครดิตเราได้
อืม
แล้ว ticket ก็คือใบสั่งที่ถูกที่สุดเนี่ยนะครับคือ300เหรียญนะ
โอ้โห้
โอ 300 เหรียญก็
300เหรียญนี่ก็คือ
9,000 บาท
ใช่
แล้วไปกับใครเนี่ย
ก็ไปกับครอบครัวครับ
อืม
อ๋อไป
<laughs> แน่นอนที่สุด
อ่า
เพราะว่าไปต้องเรียนว่า ไปกับครอบครัวเราก็ได้มีเวลาอยู่ร่วมกันกับครอบครัวเนี่ยได้สนุกสนานกันอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
อืม ครับ
จริงๆนะพี่ยุทธจริงๆแล้วเนี่ยผมว่าช่วงหลังเนี่ย
อ่า
ผมทำธุรกิจรถเช่าอยู่เนี่ย
ครับ
ผมเห็นพฤติกรรมในการมาเที่ยวแล้วขับรถเองจากชาวต่างชาติเนี่ยนำมาเป็น4-5 ปีที่ผ่านมานี้แล้วนะ
ครับ
อืม
ฮะ
จนตอนหลังเนี่ยถ้าเราสังเกตดีๆเนี่ย
ครับ
เราไปเจอเพื่อนๆเราจะถามว่าไปเที่ยวไหนมา
ฮะ
เออ
พี่แก่บอกเราไปเจอเพื่อนถามคุณยุทธพี่ยุทธบอกไปเจอเพื่อนถามไปเที่ยวไหนมา ทุกคนมักจะบอกนะว่า
ครับ
ไปญี่ปุ่น
อืม
ไปออสเตรเลียไป
ฮะ
ไป
นิวซีแลนด์
ฮะ
นิวซีแลนด์
ไปเที่ยวเอง
ครับ
ไม่ได้ไปกับทัวร์
ฮะ
ไปเดินเองไปช้อปปิ้งเอง
เทรนด์รูปแบบนี้เนี่ยเริ่มนิยมมากขึ้นใช่ไหม
ผมว่า 4-5 ปีที่ผ่านมาเนี่ยชาวต่างชาติเองที่เข้ามาเช่ารถผ่านบริษัทรถเช่าผมเนี่ย
อืม
แล้วก็มาขับรถเที่ยวในประเทศไทยเนี่ยเริ่มมานานแล้ว
ครับ
บางทีเนี่ย
อืม
ลูกค้ามาเช่ารถที่กรุงเทพ
ครับ
เชื่อไหมครับหายไป1 เดือนไปคืนเราภูเก็ตเลย
ฮะ อ๋ออืม
อ๋อของไทยเลนเนี่ยเช่าที่กรุงเทพแล้วไม่ต้องขับมาคืนที่กรุงเทพคืนที่ภูเก็ตก็ได้ใช่ไหม
ใช่ครับใช่ ใช่ครับใช่
อืมอย่างที่ผมไปปีที่แล้วเนี่ยนะฮะ
ครับ ครับ
ตอนนั้นเนี่ยจองโรงแรมอะไรก็ผ่านอินเทอร์เน็ตหมด
อืม
นะฮะตอนนั้นเนี่ยจะหารถเช่าเนี่ยก็ยังนึกอยู่เลยว่าเอ๊ะจะติดต่อบริษัทเมืองไทยได้หรือเปล่านะ
ถ้าอยู่เมืองไทยก็ติดต่อ
ไทยเลนได้แล้วพี่นะ
เออ
ไทยเลนได้
ไทยเลนได้แล้วครับพี่ไทยเลนได้แล้วนะ
มีใช่ไหมฮะเดี๋ยวนี้ได้แล้วนะ
ไปต่างประเทศจะไปเช่ารถขับเช่าไปเที่ยวต่างประเทศไทยเลนก็มีใช่ไหม
ทั่วโลกครับ
แต่ผมว่าจริงๆแล้วเนี่ย
อืมอืมอืม
ถึงแม้ว่าจะจองผ่านอินเทอร์เน็ตยังไงเนี่ย
ครับ
เวลาเราจองที่โน่นเนี่ยผมโดนชาร์จเป็น US ดอลลาร์หรือนิวซีแลนด์ดอลลาร์แต่ถ้าเผื่อจองผ่านพี่สุขุมเนี่ยผมจ่ายเป็นไทย
เพราะฉะนั้น ครับ
ใช่
บาท
ผมว่า
ไทยบาทได้ครับ
ถูกกว่านะ
เออใช่
ไทยบาทได้ครับได้ครับ
ถูกกว่านะ อันนี้แนะนำไว้สำหรับท่านที่จะไปท่องเที่ยวต่างประเทศด้วยนะ
ต่างประเทศครับ
เอาละครับเรากลับมาปิดท้ายกันเรื่องของฟุตบอลกับเราซะหน่อยนะฮะพี่แก่ครับผลงานของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดยุคนี้ในยุคของเดวิดมอยเนี่ยว่ากันว่ากำลังจะเปลี่ยนจากหน้ามือเป็นหลังมือหรือเปล่าพี่
ครับ
อืม ก็ ผมว่า
ชง ให้พูดถึงมอย
เราคงต้องอยู่กับความหวังนะ
อืม
คือโอเคอะที่ผ่านมาเนี่ยต้องเรียนว่า ในยุคสมัยของเฟอร์กี้
ครับ
อเล็กซ์เฟอร์กูสันเนี่ยอันเนี้ย แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยประสบความสำเร็จเยอะพอเปลี่ยนผ่านมือโอเคก็อาจจะมีช่วงขลุกขลักเป็นธรรมดา
อ่า ครับ
จุดสูงสุดในช่วงเซอร์เล็กแล้วตอนนี้เรากำลังลงจุดต่ำสุดหรือเปล่าครับพี่
นะครับ ใช่ครับ
ยังพี่ยัง
เอาอย่าง
ยังไม่ทราบยังไม่ทราบยังไม่ทราบ
แฟนผีไม่ยอมแต่ผมฝากไว้ว่า
<laughs> ยังไม่ทราบ
ผมขอเสนอหรือมุมมองผม
อ่า
ไม่รู้พี่จะได้มาเจอผมที่แชมเปี้ยนลีกหรือเปล่านะ
อ่า
ครับ
ปีนี้จะได้เจอผมหรือเปล่าเจอบาเยิร์นผมหรือเปล่า
อ่า
อ่า
แล้วอย่างดาวรุ่งของแมนยูเนี่ยนะที่แจ้งเกิดเรียบร้อยแล้วในฤดูกาลนี้อย่างยานาไซเนี่ย
อืม
พอจะเป็นความหวังได้ไหมพี่แก
ผมว่าน่าจะได้เพราะยานาไซต้องยอมรับว่า
อืม
เซนส์ฟุตบอลดีจริงๆนะครับพวกที่เรียกว่า
อืม
ก่อนที่ควนมาต้าจะมานะครับช่วงนั้นลูนี่ก็เจ็บนะฮะ
อ่า อ่า
แล้วก็ฟานเปอร์ซี่ก็เจ็บนะฮะ
ครับ
ทั้งทีมเด็กอายุ 18 อย่างยานาไซเนี่ยแบกทีมไว้
อืม
แหม
อืม
แต่ในฐานะ
เด็กบาเยิร์น
เด็กวัยรุ่นแต่ตอนนี้ก็ยังไม่เห็นจะได้ใกล้เคียงแชมเปี้ยนลีกนะพี่นะเยอะ
โอ้โห
ยังไม่ได้ขึ้นมาอันดับ 4
ฟังแล้วช้ำฟัง
อ่าช้ำ
นะ
แล้วช้ำฟังแล้ว
ช้ำ
พรีเมียร์ลีกตอนนี้ก็ยังไม่ได้ขึ้นมาอันดับ
ช้ำ
โดนอำละ
ต้นๆ ก็บอกอย่างที่พี่แก่บอกนะครับว่า
ครับ
ก็คงต้องสร้างความหวังต่อไป
อืม
นะครับ
ฮะ
จะทันหรือเปล่าพี่
ก็แหมอย่างที่เฟอร์กี้เขาบอกกันนะ
ดาวรุ่งพี่มาช่วงนี้ยังเหลือเวลาทันไหมครับแฟนผี
ทันไหม
เนี่ยเหลือเวลา
ทันไหมเนี่ย
ทันไม่ทันก็เราก็ต้องเชียร์ต่อไปเหมือนที่เฟอร์กี้บอกนะครับบอกว่า
ทันไหม
ว่า
วันที่เราแพ้ถ้าคุณไม่เชียร์เราวันที่เราชนะคุณก็ไม่ต้องมาเชียร์เราหรอก
นี่ เอาละครับแหมเวลาหมดพอดีครับคุณผู้ชมครับทั้งหมดนี้คือรายการ
ครับ
Friday Special รายการคุยสบายๆสไตล์2ลุม1นะครับเราจะมาพบกันทุกวันศุกร์ครับค่ำคืนวันศุกร์ 3 ทุ่มครึ่งถึง 4 ทุ่มทาง Money Channel True Vision ช่อง 14 แห่งนี้นะครับพี่ขุมกับผมยุทธนากับแขกคนพิเศษของเราในค่ำคืนวันนี้พี่แก่นะครับ
ครับ
พี่แก่ของเราคุณปรเมศวร์ พรหมบุรีผู้อำนวยการฝ่ายอาวุโสฝ่ายพัฒนาธุรกิจลูกค้าบุคคลธนาคารกสิกรไทยจำกัดมหาชนนะครับแหมได้ความรู้เยอะนะครับ
ครับ
ครับ
แล้วก็ได้ไลฟ์สไตล์ที่หลากหลายจริงๆนะครับฟังแล้วเนี่ยอยากจะไปขับรถเที่ยวเขาบ้างนะครับ
ครับ
นิวซีแลนด์เดี๋ยวคราวหน้าชวนพี่แก่ไป
นิวซีแลนด์นะครับ ครับเอาละครับทั้งหมดนี้ครับเรา3คนทีมงานของรายการ
อ่า
Friday Special ทุกคนลาไปก่อนเราจะกลับมาใหม่วันศุกร์หน้าเวลาเดียวกันนี้นะครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
คำถามร่วมสนุกนะคะ ถามว่าคุณปรเมศวร์ พรหมบุรี ชอบขับรถเที่ยวที่ประเทศใดนะคะ ระหว่างข้อที่ 1 ค่ะ ประเทศนิวซีแลนด์ หรือข้อที่ 2 ประเทศสวิตเซอร์แลนด์ค่ะ ทราบคำตอบและส่ง SMS มาที่ 0830819585 ลุ้นรับกระบอกน้ำ Mercedes Benz 2 รางวัลค่ะ
ก่อนอื่นนะครับก็คงต้องขอขอบคุณนะครับทางพี่สุขุมนะครับรวมทั้งคุณยุทธนาเนี่ยที่ให้เกียรติเชิญมาในวันนี้นะครับแล้วก็ นอกจากนี้เนี่ยก็ยังเรียกว่าทำให้ผมเนี่ยมีความรู้สึกไม่ประหม่าในการที่มาออกรายการครั้งนี้ด้วยนะครับก็คงต้องขอขอบคุณมากเลยนะครับ สำหรับ ทางท่านผู้ชมเนี่ยนะครับคงต้องฝากนะครับว่า รายการดีๆนะครับมีสาระมีข้อคิดนะครับ สำหรับ Friday Special นะครับก็คง ฝากสำหรับแฟนๆช่วยติดตามกันด้วยนะครับทุกวันศุกร์นะครับยังไงก็เชิญทาง Money Channel นะครับ